ผมกลับไปบ้านไปหาพ่อมา
อ๋อมีพ่อเหมือนกันเหรอ
อ้าว ไอเด็กเหี้ยถามซะน่าเกลียดเลย
เห็นแม่มึงสวยนึกว่าหาพ่อไม่ได้
ไปหาพ่อพ่อเป็นสจ
อ๋อพ่อเป็นสจสมาชิกสภาจังหวัด
ไม่เขาเสือกจน แล้วก็ไปหาเขา
พูดถึงพ่อ
ทำไม
เมื่อตอนบ่ายไปรับแกที่สภาผู้แทนราษฎร
ว้ายพ่อเป็นสสเหรอ
ไม่แกเมาแก้ผ้าเดินเข้าไปข้างในครับ โอ้โหตำรวจเกือบเอาตาย
พ่อมึงนี่อัปรี
โอ้โหตำรวจจะเอาพ่อตำรวจตุ๋ยสิ
ตำรวจตุย
มีพ่อไหม
เอ้า ก็ต้องมีพ่อด้วยกันทุกคนแหละ
เหรอนึกว่าแม่ไม่เจ้าชู้
แม่แม่เจ้าชู้มีพ่อเดียว
มีพ่อพ่อเป็นอะไรอ่ะ
ไม่อยากบอก
บอกไปเถอะ
มันผมก็เครียดมานานแล้วผมก็เพิ่งรู้
พูดไปเลย
ว่าพ่อผมเนี่ยเป็นผัวแม่ผม
โอ้โห
เครียด
เครียด
มึงไม่ต้องเครียดเลยเขาถ้าพ่อมึงไม่เป็นผัวแม่มึงนะมึงก็ไม่ได้ออกมาหรอก มีพ่อไหม
มี
จริงอ่ะ
จริง
อย่าล้อเล่นนะ
<laughs> ไม่ล้อเล่น
พ่อเป็นอะไรอ่ะ
อ๋ออยู่ออมสิน
โอ้โห
ธนาคารออมสิน
เข็นกระปุกออมสินขาย
ชาติเปรตนี้ มีพ่อไหม
อ่ะไม่มีกูจะมายืนหัวโดอย่างนี้เหรอ
มีพ่อ
อ่า
พ่อเป็นอะไรอ่ะ
เป็นกระเทย
อีดอกพ่อเป็นกระเทย
อ่า
แล้วแม่
แม่เป็นทอม ตอนนี้แม่ได้กับน้าสาวกู
อ้าวมั่วเลย
พ่อกระเทยแม่ทอมลูกออกมาเลยเป็นตุ๊ด โอ้ยอีกระเทยแก่
กระเทยกูไปทำตัวดำหกรถหัวพ่อมึงเหรอ
มันน่าเกลียดเลิกซะเหอะ
เลิกทำไม
อ่ะเราเป็นผู้ชายนะสาวๆเยอะแยะไปเลย
นี่กระเทยดีกับผู้หญิงอีกแล้ว
อุ้ย
ถ้ามึงได้ผู้หญิงมาคนแล้วมึงมีอารมณ์แล้วผู้หญิงมีไฟแดงมึงจะทำยังไง นี่กระเทยไม่มีไฟแดงไฟเขียวผ่านตลอด
เฮ
อ๋อ้
ไฟเขียวผ่านตลอดอีกระเทยตอแหล
ทำไม
ตอนไหนยังไง
เมื่อคืนแม่งหลอกกู
เป็นไง
กูก็ลองเลย
เออ
นึกว่าไฟเขียวผ่านตลอด
อ่ะ
จิมพรวดชักออกมาไฟเหลืองเพียบเลย
<laughs> ดีไม่เจอเม็ดพริก อีกระเทยซกมก
ซกมกไงวะ
ไปล้างตู้เย็นกูด้วยนะ
อ่ะทำไม
สกปรกโสโครกก็เป็นที่หนึ่งละ
อ่ะฮะ
เวลาอย่างเงี้ยเห็นแต่งตัว
จะชี้ทำไม
เห็นแต่งตัวเงี้ยดีๆพอเมาปั๊บเป็นหมาไม่แดก
มาไม่แดกไง
เมื่อวานซืนไปนอนที่ห้อง
เออ
พอเมาปั๊บลุกขึ้นไปเปิดตู้เย็นเยี่ยวใส่ตู้เย็นแม่งสนองเลย
อ่ะแล้วทำไมไม่ห้ามมันอ่ะ
กูเมาลุกไม่ไหวกูนั่งขี้อยู่หลังทีวีจนนั้น สกปรกไอ้เนี่ย
อย่ามาโยกกูนะยิ่งอารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดีเรื่องอะไร
เมื่อคืนมาที่นี่แต่มืดเลย
เหรอ
ตลาดสี่มุมเมือง
โอ้มาทำอะไร
มาจับแขก
แขกทำอะไรผิดอ่ะ
ต่อยหัวพ่อมึงอีดอก
มันมาหาจับผู้ชายน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ดีไหม
ได้แขกไปคนหนึ่งโคตรซวยเลยดูดิสตังก็ไม่ให้กูแถมแจ้งตำรวจจับกูอีก
โดนตำรวจจับ
อ๋อ
เรื่องอะไรอ่ะ
มันหากูดูดไข่มันหายไปลูกหนึ่ง
แล้วมึงดูดเปล่าเนี่ย
ปากคนนั้นไม่ใช่มีโกนตำรวจก็มาจับกูคดีอุบาทอุบาท
คดีอะไร
ยักยอกไข่แขก ดูซิคนตะลึงกันทั้งโรงพัก
นั่น
กว่าจะเคลียร์จบต้องรอ10 โมงเช้า รอให้มันสั่งก่อนมันถึงนึกขึ้นได้ว่าไข่มันมีลูกเดียว คนผีทะเลเมาจะลืมมันท้าตัวเอง
นี่ บอกให้เลิกซะ
นี่วันก่อนวันซืนนี้ได้ลูกนายกเว้ย
อุ้ยนายกเทศมนตรี
กูหลับแม่งยกของกูหมดเลย
ไอ้ตอแหลเขาไม่ได้ยกหรอกมึงอะยกไปจำนำหมดเลย
เชี่ย
เลิกซะ
ไม่เลิก
กูบอกให้มึงเลิก
กูไม่เลิก
มึงจะเลิกหรือไม่เลิก
ไม่เลิก
ถามอีกคำเลิกไหม
ไม่เลิก
ไม่เลิกไม่ต้องมาเล่นกับกูเลย
ไอ้ตายแล้วเล็กมึงก็เป็นกระเทยเหรอ
กูไม่ได้เป็นกระเทย
อ้าวแล้วทำไมเดินแบบนี้
อ๋อคันไข่
อุ้ย
อ๋อ
เชี่ยคันไข่เดินแบบนี้หายคันเหรอ
หายคันเหรอ
หายสิ
ลุงนี้ขึ้นมาเดินตั้งแต่ตอนแรกแล้วไม่ร้องเพลงหรอก
ทำไมอ่ะ
โอ้มาคันจริงๆนะเนี่ย
ไอสัตว์